สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดู DC 70 เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ รถเดิมๆนะครับ คันนี้อยู่ที่ ชั่วโมงอยู่ที่ 2,800 นะครับ แท็กใหม่นะครับ ดูก่อน แท็กใหม่นะครับ มีตำหนินี่พัดลมแตกนะครับ พัดลมแตก ยังไม่ได้ล้างนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ มีเยิ้มนิดหน่อยซีล ปากคอเดิมนะครับ ปากคอ ปากเดิมคอเลนนะครับ ไม่ใช่ แท็กสวยนะครับ ตัวนี้ตำหนินะครับ นี่ แล้วก็ตะแกรงเนี่ยครับ ฝาตู้ได้อยู่นะครับ ตะแกรง ตะแกรง นี่ครับ ฝาตู้สวยนะครับ ปี 56 นะครับ ปี 56 ท้ายสวยนะครับ เดี๋ยวให้พาดูสวยหน่อย 2008 นะครับ ปี 2013 เครื่องเกียร์ดีครับ ท่านใดสนใจโทรมาครับ 0615653828 ราคา 345,000 บาท ต่อรองได้ครับ 345,000 บาท ต่อรองได้ครับ นี่นะครับรถ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับผมครับ